พี่น้องผู้เฒ่าหลงเฮียน มาว่าประมาณร้อยรอบเลยหลงฮอดเฮียนน้อง
ครับ ฟังแม่ใหญ่ทองแปนนำ ด่าบักเงาะไปนำ ก็เลยไปฮอดพายุ
สอดพายุตลอด หรือว่าเลามีกิ๊กอยู่พายุอยู่
บ่บ่ บ่
รอบนั้นก็มากันเลย
เออ รอบนั้นก็สอดพายุ มารอบนี้ก็ไปสอดฮอดพายุอีกแล้ว มันเลยไปทางไหนพอมันคือไปสอดทางพู้น
มันก็ออกไปตั่ว บอกบ่ถูกดอก
บ่จับ จี พี เอส ติ
จับ โอ้ บ่จับ เพราะว่ารู้จักทางอยู่
จากทางสู่รอบหลงสู่รอบมื้อนี้หมานเด้อ
อีเดียบ่มาจั่งซี้
เออ คิดฮอดมันอยู่
โอ้ย อย่ามาเถาะมันเสียงดัง
เออ
เขานอนอยู่
มันผ่อนเสียงบ่เป็นมันเลยบ่ลุ่ม เสียงมันนี่บักรู้แปดหลอดลูกสาวแม่แก้มเนาะ หัวอักๆๆขึ้นหมู่ตื่นเบิด
ป๊าด งานวันเกิดลุงกมลชัยแหม หมอลำเต็ม
สะออน
ป๊าด
ปื๊
งานวันเกิดเขา
ด โอ้ มาสะออนพ่อกูแท้เนาะ
บ่รวยก็จักสิไปไสเนาะ งึดหลายห่าแดกดาก
วาสนาเนาะ มา มาทีแรกอิหยังเกาะ มาทีแรกบ่
มีเงินติดตัวพันห้ามาทีแรก พ่อใหญ่นั่นว่า
อืม
บัดนี้หัวมอญก็มี ชุดเพชรก็มี ก็มี มีทองอยู่บาทหนึ่งในคอก็เลยเอาไป ไปขายหรือไปจำนี่ล่ะ เฮ้ย
แต่ว่า
ขายหรือไปยืมของ สธ.หนูอะ ยืม ยืมทอง สธ.หนูไปซื้อชุดเพชร
อืม
ยืมทองไปจำ แต่รู้ตัวเลาอยู่
แต่ว่า story แต่ละคนประมาณนี้บ่เบิดโตคือกันเดะ มันสิมาได้อยู่นี่ล่ะ
ได้อยู่ครับ ได้อยู่
คันดู
นี่สิปล่อย สิปล่อยหน้า สิปล่อยหน้าเวทีแสดงสดเมื่อคืนนี้แล้วเด้อครับ ได้เวลาแล้ว
ติด มีเพิ่นถ่ายผู้เดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่า ผู้อื่นอยู่เทิงฮ้าน
เออ ผู้เฒ่า โอ้ย สายชาร์จ iPhone สิบห้า มันใช้อิหยังได้วะ
เอ้า มันก็สิบ่คือสายฟ้าสาดหมู่ติ ใส่ดูดู ก็ไทป์ C เด้พ่อ นี่เด้
บ่แม่นอันนี้ อันนี้มันน้อย
อ๋อ ไทป์ C แนวชาร์จแบตสำรองอยู่ไส
นี่บ่
ไทซี่อยู่ในกล่องลัง
นี่เด้ โอ้ บ่แม่น
ของบักเงาะไทซี่
มันใช้ iPhone
อีกเครื่องหนึ่งมันแหม
บ่
แม่น Android Type C คือกัน ไปซอกนำมันมาดู
แม่น
ส่องมาดู
คือมา บักอันนี้นอนไสตายนั่นเว้ย เนี่ยค่ะบรรยากาศ มาแปดสิบรอบ
อีกสิบนาทีก็ปล่อยแล้วสิเนาะ
แม่นอีหลี
ไสเออ
ไทป์ C
ลองเบิ่งดูคันมันเข้า
เข้าโพด
บ่อยากชาร์จ
มันบ่ได้เลือก iPhone Android เดะ แนวชาร์จก็ได้
เสียใจจัง
เอา
เฉพาะรุ่นของมัน
เป็นอิหยัง
โอ๊ย โอ้ บ่แม่น คนละเครื่อง
โอ๊ย พ่อใหญ่เฒ่าเอ้ย มาสู้ได้พ่อกูแท้เนาะ
อันนี้มันเครื่องน้อย
ใช่ เดี๋ยวบ่บัก
เออ เข้าเว้ย
ผู้เฒ่าเอ้ย
โอ้ แสดงว่าสายชาร์จอิหยังก็ชาร์จได้แม่นบ่
แม่นแต่ว่าถ้าเป็นของมันมันจะเร็ว
เลิศเลิศ อืม
แต่ซุมนี้นี่ชาร์จน้ำมันได้บ่พอหลายเทื่อดอกพัง
นั่นน่ะ
สายชาร์จบ่แม่นโทรศัพท์พังเดะสายชาร์จพัง
ปล่อยได้แล้วเนาะอีกสิบนาที
ปล่อยเถาะพ่อ ปล่อยจั่งใดเพิ่นก็เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ
เดี๋ยวบ่บ่อันนี้มันจักนาทีแล้ว
หน้าเวที
ต้องกลับมาก่อน
เอาเมื่อคืนเจ้านอนเทิงรถบ่พ่อข้อยเห็นเจ้าถอดเกิบ
บ่
เอาผู้ใดถอดเกิบขึ้นรถเจ้าซั้น
บ่มี
เกิบคีบสีเหลืองๆผู้ใดซั้น
บ่แม่นของข้อย
เอาผู้ใดไปถอดไว้ข้างรถเจ้า ข้อยก็ว่าเจ้าขึ้นนอนเทิงรถเมื่อคืนพ่อเอ้ย อุ๊ยถ้าเพิ่นเป็นสีเข้าเพิ่นบ่แม่นได้กบเอฟหลายตัวแล้วบ่ นี่นะคะพี่น้อง มื้อนี้รอติดตามเลยค่ะ
บอสโจ เตรียมหาเงินหมื่นเฮ็ดมาลัยก่อน เพราะว่าเพลงนี้ติดหนึ่งมาแรง
พ่อกานต์ชัยบนติดเดิมพันพ่อโจหมื่นหนึ่งค่ะ หนูพันหนึ่ง หนูพันหนึ่งพ่อกานต์ชัยหมื่นหนึ่งพ่อนนท์เท่าใดล้านละ
ล้านละหมื่น
ล้านละหมื่น อีพ่อโจอั่นว่า อั่น อุ๋งอิ๋งให้พ่ออั่นขึ้นอั่น
บ่ติดดอก อุ๋งอิ๋งว่า
เออ หล้าบ่ให้ติดดอกเพราะว่าหล้าสิเอาสิบมื้อค่ะ เพิ่นบ่ยอมเดะอุ๋งอิ๋ง หล้าขอสิบมื้อนำหล้าหล้าบ่ให้ขึ้น บ่ยอมบ่ได้บ่ได้เพิ่นว่า บอกพ่อเพิ่นพี่น้อง ลิงน้อย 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 เพิ่นแล่นเมื่อคืนนี่ เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไกลเนาะ แล่นว่าซั้น เฮ้ยหล้าเมื่อยเพิ่นว่า ตารัก แล้วก็เป็นเด็กที่เป็นแบบนี้ตั้งตั้งแต่แรกๆ ตอนแรกๆบ่ได้สนิทกันก็บ่ปานใด พอสนิทกันแล้วแนม คันเอื้อยบ่บ่เห็นเอื้อยแนมมาเอื้อย เอื้อยก็แล่นมา เพิ่นก็หัว มื้อใดเอื้อยมาบ่ทันมื้อนั้นล่ะว่า เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิพาลงทุ่งค่ะ จะไปลงทุ่งไปฉลองสามล้านวิว วันนี้ไปดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ พี่โดมาทำไมคะเนี่ย พี่โด อิหยังล่ะโด โอ้ยโด โด โดฮักป๋อมแป๋มบ่ มาเบิ่งดู โดรักพี่ป๋อมแป๋มเหรอ โดตามพี่ป๋อมแป๋มยังเลยลูก ใช่ไหม
เอาให้ค่าเทอมขี่มอไซค์ด้วย
ฮะ
ไปซื้อแฟนก็สั่งขาย
ซื้อแฟบ
ใหญ่ไหมผู้หญิงภาพก็อย่าแต่
รถงามแฮงเด้อ บักโดมักหลานล่ะ เบิ่งทรงแล้วบักโดมันมักหล้า บ่แม่นสิได้เป็นดองกับอุ๋งอิ๋งซะบ่ แม่นแท้ๆนี่
อาบน้ำ
ก็สิได้เวลาอาบน้ำคือกันล่ะก็บ่ได้เหยอะปานใด
ถ้าป๋อมแป๋มกินอยู่แล้วจังหน่อย พวกพี่เป็นบอกว่า
พ่อเอ้ยข้อยสิพาเจ้าได้จูงเอาแหล้ว เจ้าก็ขึ้นนั่งซาลาสิจูงดอกพ่อ จั่งใดก็พ่อคือเก่านั่นล่ะ คันรถล้มมาก็สิถิ้มไว้หั้น พี่น้องค่ะ หนูแล้วหนูหนูแล้วคลิปนี้หนูก็สิไปอาบน้ำคือกันค่ะ
อาบแล้วเนาะอาบเตรียมกินข้าว
เพราะว่าถ้าอุ๋งอิ๋งตื่นขึ้นมาก็สิไล่เอื้อยไปอาบน้ำคือเก่า
เออนั่งสิไร
ฉะนั้นแล้วอย่าให้น้องได้ไล่ค่ะ
อาบน้ำก่อน
มันอยากอายน้อง
อาบน้ำก่อนนั่งว่ะ
ยาย
โอ้ย
ห้องน้ำมีเด้อจ้า
วันนี้ใส่สีฟ้านะ
โอ้
เพราะมีสิบสองสี วันนี้มันอะไรเนี่ย
ศูนย์เลยบ่ ศูนย์ ศูนย์เด้ มื้อนี้วันหยังเอ้า
เหมือนเหมือนใส่สีเหลืองวิ่งหัวบัดสัน
อุ๋งอิ๋งกินข้าวอยู่เกือบสมัคร พ่อกานต์ชัยใส่กางเกงในสีเหลืองพี่น้องมื้อนี้ใส่สีฟ้าค่ะ มีฮอดสีแดงเด้อ สีแดงใส่ไป
มีทุกสี
ก็สิโพดสิโพเนาะ ผู้เฒ่าจั่งใดมีกางเกงใน สิบสอง
มีสิบสองสี
สิบสองสี
เอาอีหลี ซื้อมาเป็นเซตเลยไหมมันใส่ดีมั้ย
อะไรมันขาดดากเอาถิ้มไป
ตัดใจมันนั่น ตัดใจว่า สิทิมก็เสียดาย
จั่งใด
สิเอาไว้กับ ดึงให้มันขาด
<laughs> มันค่อยสิ
ตัดใจดึงมันจังตัดใจถิ่มได้นะ
เออ เอ้า
คือกันกับความรักนี่
<laughs> มันง้อเข้ามาหาความรักได้จั่งใดพ่อ
ถิ่มกางเกงในคือกันกับความรักเลย
อื
ต้องดึงให้มันขาดคือแบบเอาไว้บ่อยู่เหรอ
ม อืม ให้มันขาดปุดไปเลย
คือความรักเนี่ยก็คือ ผู้ผู้สาวต้องมาตบนะมึงเลิกกันกับกูเลยมันจะขาดกันยังไง
อืม ตบหน้าว่ะ
กางเกงในก็เปรียบเสมือนความรัก
แต่ว่าปก
ถ้ามันเป็นรูเป็นอะไรก็อุ้ย ยังหักเขาอยู่แหม
อ
อือืยัง
มยังได้อยู่
ยังตัดใจบ่ได้
ยังต่อได้อยู่
ต้องดึงขาดฟุดเลย
เออ มันค่อยใส่บ่ได้แม่นบ่
มันใส่บ่ได้ก็เลยถิ่ม
เออ
ตาเด็ก
มันไปจั่งใดกางเกงในสโลแกนกางเกงในความรักนี่ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง